คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน คอร์รัปชันห้ามพูด ปลาตายน้ำตื้น ตัวอย่างเคยเห็นและจำกันได้กับอดีตนายกรัฐมนตรีสมัครสุนทรเวชที่เป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ชิมไปบ่นไป ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 25 สิ้นสุดลง หลังจากนั่งเก้าอี้ได้เพียง 9 เดือนเศษ ถือเป็นการปิดฉากอาชีพนักการเมืองตั้งแต่บัดนั้น ก่อนที่ท่านจะได้ลาโลกไปอย่างหงอยเหงาในเวลาต่อมา และเวลานี้ได้มีผู้สันทัดกรณีหลายท่านชี้เป้าว่า น่าจะได้เห็นปลาตายน้ำตื้นอีกตัวแล้ว หลังจากที่ได้ยินได้ฟังคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเผลอพลั้งปาก สส.ขอตำแหน่งผู้กำกับ อย่างคุณเทพไทยเสนพงศ์ที่เพิ่งพ้นโทษคุกกลับมาคัด อย่างคุณเทพไทยเสนพงศ์ที่เพิ่งพ้นคุกมาก็ได้บอกว่าน่าจะดิ้นยาก เป็นข้อหาที่ดิ้นไม่หลุด เพราะมีความชัดเจนแบบไม่ต้องตีความแต่อย่างใด ถ้าเรื่องทำให้นายเศรษฐาต้องหลุดจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีจริง เป็นการตายน้ำตื้นแบบน่าเสียดาย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณเทพไทยเสียดายที่คุณเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกอีกต่อไป หรือคุณเทพไทยจะหมายความว่าคุณเศรษฐาเสียดายที่ไม่ได้เป็นนายกอีกแล้ว ถ้าเป็นอย่างหลัง ผมว่าคุณเศรษฐาคงไม่ได้นึกเสียดายหรอก เพราะจะกี่วันกี่เดือนก็ได้ชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย เป็นเกียรติประวัติให้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างภาคภูมิใจแล้ว ส่วนหากเป็นความเสียดายของคุณเทพไทย ผมก็เห็นจะงงๆสงสัย ตั้งแต่คุณเศรษฐาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา ได้สร้างผลงานอะไรให้ถึงกับต้องรู้สึกว่าคุณเศรษฐาตายน้ำตื้นแล้วเสียดายเสียดาย ก็ขนาดคนในพรรคประชาธิปัตย์ด้วยกัน คุณชัยชนะเดชเดโช สสนครศรียังพูดแบบไม่ไว้หน้าเลย ว่าคุณเศรษฐารัฐบาลไม่มีผลงาน ให้คะแนนเพียง 3 เต็ม 10 เท่านั้น และจากคำสบประมาทนี้คุณพายัพปั้นเกตที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีจึงได้ออกมาสวนทันควัน รัฐบาลเพิ่งทำงานได้เพียง 2 เดือนเศษ งานที่ทำคือทุ่มเทชำระล้าง สิ่งเสียหายที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลชุดเก่าที่มีพรรคประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและการเร่งแก้ไขปัญหาความยากจนของประชาชนที่ตลอด 8 ปีที่ผ่านมาบริหารประเทศบกพร่องผิดพลาดทำให้คนไทยยากจนกันทั้งประเทศ ชนิดที่ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนทำได้แบบนี้มาก่อน การค้าขายฝืดเคือง การส่งออกตกต่ำ ราคาพืชผลเกษตร ข้าว อ้อย ยางพารา ปศุสัตว์ราคาตกต่ำย่ำแย่กันทั้งประเทศ ก่อนที่คุณพายัพจะทิ้งท้าย ค่อนแคะคนนั้นที คนนี้ที ทั้งที่บ้านตัวเองก็ยังไม่เรียบร้อย ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์จึงควรไปกวาดบ้านตัวเองเสียก่อน ให้มีหัวหน้าพรรคตัวจริงให้ได้เสียก่อน ค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น แหม คุณพายัพก็ช่างกล้าพูดนะ รัฐบาลชุดเก่าทำอะไรเสียหายหรือ ถึงขนาดที่2 เดือนผ่าน คุณเศรษฐากับรัฐบาลปัจจุบันต้องทุ่มเทชำระล้างกันจนไม่มีอันทำสิ่งใหม่ๆนะ และที่ว่าเป็นความบกพร่องผิดพลาดทำให้คนไทยยากจนทั้งประเทศ ชนิดที่ไม่เคยมีรัฐบาลชุดไหนทำได้แบบนี้มาก่อน นี่หมายถึงรัฐบาลนายกลุงตู่กันนั้นหรือ แต่ผมอ่านแล้วอ่านอีก กลับเข้าใจไปว่าคุณพายัพกำลังพูดถึงอดีตรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรน่ะ เพราะที่พูดมาทั้งหมดนั้น มันล้วนเคยเกิดและเห็นในยุคนารีขี่ม้าขาวมาก่อน ยิ่งเฉพาะปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน จุจุ ปิดปากห้ามพูด คอลัมน์ วิสามัญบันเทิง โดยสันต์ สะตอแมน